สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องสุ่ม Spider Crate แล้วก็ Halloween Crate นะครับ มาตามหา ที วี Spider อีกตัว แล้วก็ Mythic ที่ผมยังไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะผมเปิดมาเยอะแล้วก็ยังไม่ได้สักตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู น่าจะเริ่มจากการเปิดกล่อง ที วี Spider ก่อนเลยนะครับ มันเยอะกว่า อย่างแรกนะครับ ผมจะขอใช้สูตรแบบไปเปิดตรงในบ้านนะครับ ในบ้าน ในบ้าน ในบ้านฮาโลวีนนะครับ ว่าจะได้ป่ะ ยืนข้างนี่ครับ ยืนข้างบ๊อบบี้นะครับ เปิดกล่องแรกครับ โอ้โห เกลือครับ แล้วผมลองไปที่อื่นมันต้องมีสักที่แหละครับ ที่แบบทำให้ผมได้ตัวดีๆอ่ะ ยืนหน้า เอ เอฟ เค Farm อ่ะ เผื่อจะได้ตัวดีๆนะ เปิดกล่องที่สอง อือโหย เกลือเลยครับ แต่ผมลองยืนหน้า Toilet City ดูนะครับ Toilet City เปิดที่สาม โอ้ ผมว่ามันแปลกๆนะ แปลกๆตั้งแต่คลิปก่อนเลยนะ อ่า Desert Desert ลองยืนหน้า Desert ดู เผื่อแบบทะเลทรายอาจจะช่วย โอ้โห ตัวเดิมเลย ลองไปยืนหน้านี้ดูนะ Camera เอช คิว โอ้ ตัวเดิมเลย ว่าแปลกๆแล้ว ผมว่าแปลกๆนะครับเนี่ย ลองมายืน Pumpkin Panic อาจจะเป็นช่วยนะ Pumpkin Panic ผมขอเปิดกล่องฮาโลวีนนะครับ มันเป็นที่ฮาโลวีนต้องเปิดกล่องฮาโลวีนผมว่า เปิด โอ้โห เกลือสุดเลยนะ ว่าวันนี้ก็ไม่ได้รีวิวตัวนะครับ ยังหาไม่ครบเลยตัวละคร เปิดหน้า Graveyard ต่อนะ เผื่อจะได้นะตัวดีๆ ตัวนึงอ่ะ ขอร้อง สักตัวนึงนะ โอ้โห หน้าเดิมๆ ลองเปิดที่ร้านค้าแล้วข้างบนร้านค้า เผื่อจะได้ ข้างบนร้านค้าดู หน้าเดิมเลย แค่เลย ลองมาเปิดตรงนี้นะครับ ของสุ่มของสุ่ม เปิด โอ้โห ดีกว่าเดิมนิดนึง ผมลองตามหา Legend ไม่ก็ Mythic ก็ได้ จะได้เอามารีวิวแล้วก็ทีนะ ครบห้าตัวจะได้รีวิว ไม่มาแล้วก็ที ไม่รู้จะทำไงนะ ลองเปิดหน้า Palm Paradise นะครับ Palm Paradise เผื่อได้ตัว รอบที่แล้วก็เกลือ ใกล้หมดแล้วกล่อง หนึ่ง สอง เปิด อือโอ้โห Speaker Spider นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะเกลือมากเลย ดวง ลองหน้า toilet เอช คิว ดูนะครับ เปิด โอ้โห ไม่คิดจะได้ตัวอื่นเลย ลองตรงนี้นะครับ summon summon นี่กล่องสุดท้ายแล้ว ไม่รู้จะได้ ยืนนี่ข้างบนเลย หาทางขึ้นก่อนครับ โอ้โหเหลือแค่กล่องสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องคงไม่ต้องขึ้นนะ ยืนเปิดหน้าถังขยะเลย เผื่อได้ตัวดีนะ หน้าถังขยะเลย แล้วกล่องท้าย เปิดเลย โอ้โห ได้ดีมาหน่อยนิดนึงครับ ก็ไม่ค่อยดีมากครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เกลือมากเลยครับวันนี้